ครับนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมของ
เออแสนรถเนี่ยสิเขาซื้อตะไคร้นะอย่างนอนตะไคร้กันเลย
Three Mermaid ซึ่งเป็นภัตตาคารร้านอาหารและก็เครื่องดื่มมากมายที่เราได้มาพามาเยี่ยมชม
อันนี้โวเคโต้คาร่าครับผม
กันในวันนี้นะครับ
ที่ไทม์ค่ะ
เนี่ย มี เครื่องดื่มมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะ โอ้ยมืดไปนิดนึง
อันนี้คือ ที่ไทม์ครับเป็นกาแฟ
ครับ อันนี้ Tea Time นี่ Tea Time นะครับ
หามุม
อันนี้นั้น
ชาไทย หามุมไทยงาม
ชาไทยนะครับ ชาไทยก็สวยนะครับ 129 นะครับนี่ชาไทย
นะแซมรถไทยผมนะ ไทย
แล้วก็อันนี้เป็น
ไทยรูปไทยมันอยู่
Three Time นะครับ
อืม
แล้วก็ของ
เป็นเข้ากับอยากกิน
น้องอีกคนหนึ่งอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมของที่นี่นะครับของ Three Mermaid นะครับ ใครที่อยากแวะมาที่ชลบุรีมาที่พัทยาเหนือเนอะ มาที่พัทยาเหนือก็อย่าลืมมาเที่ยวชมกันด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ